จากวิดีโอที่แล้วเราได้รวบรวมเทคนิคการป้องกันตัวที่ใช้ไม่ได้ที่อาจจะสร้างอันตรายต่อตัวผู้ใช้เอง นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้พบเจอ ยังมีวิดีโออีกมากมายที่มีการสอนศิลปะการป้องกันตัวที่ใช้ไม่ได้จริงเหล่านั้น เราจึงนำมันมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเพื่อแสดงให้เห็นว่าบนโลกนี้ยังมีปรมาจารย์จอมปลอมที่คอยสอนเทคนิคที่ใช้ไม่ได้จริงอยู่ วิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม สิบห้า วิดีโอของปรมาจารย์จอมปลอมที่สอนเทคนิคการป้องกันตัวที่หลอกลวง สยามคลาวแหล่งรวมอุปกรณ์ทางเลือกสำหรับคนอยากเลิกบุหรี่ของครบที่สุดถูกที่สุดในไทยทีเดียวที่มีการรับประกันสินค้าจนถึงมือคุณสนใจแอดไลน์ไปได้ที่ แอทสยามคลาวบอกว่ามาจากช่องเหลาสมองฟรีส่วนลดค่าส่ง สยามคลาวทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนอยากเลิกบุหรี่ หนึ่ง ปรมาจารย์พลิ้วไหวดุจสายน้ำ นี่ไม่ใช่การเต้นลีลาศหรือแอโรบิก แต่เป็นวิดีโอสาธิตการป้องกันการจับแขนของศัตรู โดยที่ปรมาจารย์ท่านนี้สาธิตวิธีการดังกล่าวโดยที่เอาแขนของเขาหลบไปหลบมาเพื่อไม่ให้ศัตรูจับแขนเขาได้ เขาดูพลิ้วไหวดุจปลาไหลเคลือบน้ำมัน หลบตั้งแต่ท่ายืนจนไปท่านั่งแล้วก็ท่านอนแล้วก็กลับมายืนใหม่ ท่วงท่าการระบำที่เป็นหนึ่งเดียวกับสายลมที่ไม่อาจจับต้องได้ทำให้เขากลายเป็นตำนานแห่งการหลบหลีกอย่างแท้จริง แม้ในความเป็นจริงจะไม่มีใครคอยจ้องแต่จะจับแขนเพียงอย่างเดียวก็ตาม รวมถึงตอนที่เขานอนลงไป ในความจริงเขาอาจจะโดนรุมตื้บไปแล้วก็ได้ สอง ปรมาจารย์พลังช้างสาร ปรมาจารย์ท่านหนึ่งจากญี่ปุ่น ที่สาธิตพลังช้างสารโดยการรับมือกับคนที่วิ่งเข้ามา โดยเมื่อผู้ที่ได้รับการทดสอบวิ่งเข้ามาหาปรมาจารย์ท่านนี้แล้วแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งของอวัยวะของปรมาจารย์ก็เจอการตอบโต้แบบน้อยนิดแต่ทรงพลัง คนที่ได้รับแรงนั้นก็กระเด็นออกไปอย่างรุนแรงไม่มีกำแพงก็อาจจะถึงหนึ่งกิโลเมตรมันเป็นอย่างที่เราเห็นเขากระเด็นไปกระแทกกำแพงอย่างแรงราวกับเขาตั้งใจทำร้ายตัวเองซะอย่างนั้น รวมถึงยกแขนเพียงหนึ่งครั้งก็เหมือนมีคนไปช่วยยกแบบมองไม่เห็นอีกหลายครั้งจนทำให้ผู้เข้ารับการสาธิตกระโดดกระเด้งราวกับอยู่ในคอนเสิร์ต นับว่าเป็นศาสตร์เฉพาะของสำนักนี้ที่มีพิษสงเป็นอย่างมาก สาม ปรมาจารย์อภินิหารคลื่นพลังพุงกะทิ หลายๆคนอาจจะเคยดู kungfu แพนด้าที่ใช้พุงป้องกันตัวเอง มันไม่ได้มีแต่ในการ์ตูนเท่านั้น ปรมาจารย์ชาวรัสเซียคนเดิมที่เป็นวิทยากรสอนการป้องกันตัวเองมาหลายปี คราวนี้เขามาในสถานการณ์ที่ตัวเองนอนหงายผ่อนคลายสบายพุงอยู่ โดยวิธีป้องกันตัวเองที่เขาสาธิตนั้นคือการขยับพุงกะทิของเขา ส่งคลื่นพลังที่มองไม่เห็นทำให้ศัตรูเสียสมดุล โดยที่พี่แกไม่ต้องใช้แขนหรือมือมาช่วยป้องกันตัวเองเลย ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะคิดในใจว่านี่กูกำลังดูอะไรอยู่ ซึ่งก็ไม่น่าจะต่างจากคนที่เสียเงินเข้าคอร์สไปเรียนการป้องกันตัวจากปรมาจารย์คนนี้ ที่บรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบงัน ท่ามกลางการใส่พุงดุกดิกสุดน่ารัก นับว่าเป็นท่าป้องกันตัวที่สบายที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา สี่ ปรมาจารย์แห่งการยักไหล่ วิชายักไหล่เพิ่มความแข็งแกร่งและความพลิ้วไหว หากบอกว่าปรมาจารย์คนนี้ใช้ไหล่ป้องกันตัวเอง หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาน่าจะใช้การกระแทก เหมือนในการต่อสู้แบตหนึ่งใน ยู เอฟ ซี ที่คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ใช้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาแค่เพียงยักไหล่เพียงน้อยนิดเท่านั้น คนที่มาต่อยตัวเขากลับโดนแรงสะท้อนล้มพับลงไปต่อหน้า ราวกับว่าร่างกายของเขาแข็งแรงดังเหล็กกล้า นอกจากนี้เขาไม่ต้องใช้มือหรือแขนในการป้องกันตัวเองเลย เขาสามารถปัดป้องกันออกอาวุธโดยการยักไหล่ ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าก็ถึงกับเสียหลักจนต้องตีลังกาเลยทีเดียว นับว่าเป็นการยักไหล่ที่ป้องกันและหลบหลีกแบบที่ไม่มีนักสู้คนไหนเคยใช้มาก่อนอย่างแน่นอน ห้า ปรมาจารย์ฝ่ามือมรณะ นี่เป็นวิชาของปรมาจารย์หยิกหยองที่สาธิตพลังฝ่ามืออันทรงพลัง เพียงแค่เขาตบส่วนหัวเพียงเบาๆ คนที่โดนตบก็สลบไปแบบงงๆ หลังจากการตบก็ต้องเข้าทำการนวดประคองเรียกสติกันขึ้นมาแบบทันทีทันใดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเจอคนน้ำหนักมากหรือน้อยก็ไม่เป็นปัญหา เพราะฝ่ามือนั้นสร้างแรงสะเทือนโดยตรงถึงก้านสมอง ทำให้พวกเขาถูกบั่นทอนปัญญาไปอย่างมากมาย เรียกได้ว่าการฝึกแต่ละครั้งต้องมีทีมงานปฐมพยาบาลอยู่ด้วย ไม่เช่นนั้นคนโดนตบอาจจะหลับไปตลอดกาลก็เป็นได้ หก ผู้นำจิตวิญญาณแห่งป่า หลายคนอาจจะเลือกของแข็งหรือของมีคมมาป้องกันตัว แต่ปรมาจารย์ท่านนี้ใช้กิ่งไม้ที่มีความโอนอ่อน มาใช้ทั้งโจมตีและบดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูในเวลาเดียวกัน ท่วงท่าเริงระบำที่เป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่านี้ เป็นท่วงท่าอันงดงามเหนือคำบรรยาย เขาพร้อมที่จะฟาดฟันศัตรู ไม่ว่าจะขาหรือแขน ท่านก็สามารถเอากิ่งไม้ปัดศัตรูให้เสียหลักได้ ต่อให้มาเป็นสิบสิบคนก็คงไม่มีปัญหา เจ็ด ปรมาจารย์ผู้รักแก้วน้ำ ยอมตายได้ แต่อย่ายอมให้ใครเอาแก้วกาแฟไป นี่เป็นวิดีโอที่สอนการป้องกันตัวโดยใช้ทั้งมีดและปืน แต่ปณิธานที่สำคัญของวิชานี้ คืออย่าละทิ้งแก้วกาแฟในมือเป็นอันขาด ดังสุภาษิตที่ว่า ถ้วยกาแฟข้าใครอย่าแตะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการฝึกสมดุลของร่างกายโดยการพลิกตัวไปพลิกตัวมา แต่ความจริงแล้วมันคือการฝึกถือแก้วกาแฟเอาไว้ด้วยจริงๆ ซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยว่าจะป้องกันตัวเองทั้งที ทำไมคุณพี่ไม่วางถ้วยกาแฟก่อน แปด ป้องกันตัวได้แม้จะอยู่บนเก้าอี้ ปรมาจารย์ชาวรัสเซียคนเดิมที่มีอภินิหารตั้งแต่พลังงานพุงไฟฟ้าสถิต ครั้งนี้พี่แกใช้ฝ่ามืออภินิหารด้วย มีทั้งการลูบไล้ในด้านหลัง การปัดให้เสียหลัก นิ้วจิ้มหลังสะกดวิญญาณและมันสมอง มันดูเหมือนง่ายมาก แม้ว่าศัตรูจะมาแบบไหนก็ตาม เขาสามารถกำราบได้โดยง่ายแม้จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ ซึ่งศาสตร์การป้องกันตัวบนเก้าอี้นี้ก็มีคนที่สอนวิธีแก้ทางเอาไว้ แต่มันก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆ ที่เขาทั้งสองคนยังไม่ได้เจอกัน เก้า ปรมาจารย์แห่งการละทิ้งความรู้ หนังสือสำหรับหลายๆคน อาจจะไว้ใช้อ่านศึกษาหาความรู้ แต่ไม่ใช่สำหรับปรมาจารย์ท่านนี้ เขาไม่ต้องการความรู้เรื่องการป้องกันตัวจากหนังสือเล่มใดอีก เขายอมละทิ้งความรู้ที่จำเป็น มาร่ำเรียนวิชาที่ไม่จำเป็น เขาสามารถใช้หนังสือเพื่อปัดป้องมีด รวมถึงใช้หนังสือโจมตี นอกจากนั้นเขายังสามารถเปิดหนังสือเพื่อเก็บคมมีดได้อีกด้วย เรียกว่าท่านไม่กลัวของมีคมเลยแม้แต่น้อย อาจจะเป็นเพราะท่านไม่ได้ใช้หนังสือในการอ่าน แต่ใช้เพื่อการต่อสู้ จึงเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้ แถมยังสอนให้ชาวบ้านเสี่ยงแบบแกด้วย สิบ ปรมาจารย์การป้องกันตัวในท่านอน กรณีนี้อาจจะใช้ในยามศึกสายเลือด ซึ่งแย่งที่นอนกันระหว่างพี่น้องหรือเครือญาติ รวมถึงกรณีเมาและตื่นขึ้นมาเจอใครก็ไม่รู้นอนอยู่ข้างกายจึงต้องมีการต่อสู้กันขึ้น ซึ่งปรมาจารย์ท่านนี้ก็สอนการเกี่ยวขา การตุ้ยท้อง รวมถึงเอาส้นตีนตอกบนร่างศัตรู ซึ่งมันดูวุ่นวายพลวันนัวเนียกันบนพื้นห้องแห่งนี้ เขาไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่เลย เพราะคู่ต่อสู้นอน เขาก็นอนต่อสู้ด้วย ทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะชนะแบบไม่สมศักดิ์ศรี ซึ่งในความเป็นจริงอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่า หากมัวแต่นอนเล่นพันแขนพันขาไป จะทำให้การโจมตีและป้องกันไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ ซึ่งปรมาจารย์ท่านนี้ก็คือปรมาจารย์ที่เคยสอนอะไรพิลึกพิลึกที่เราเคยเสนอไปก่อนหน้านี้นั่นเอง สิบเอ็ด ปรมาจารย์ตีนแห่งความตาย ที่เห็นชายวัยฉกรรจ์นอนตะเกียกตะกายดุจตะกรวดที่ปวดร้าวนี้ เขาโดนปรมาจารย์ชายชราท่านนี้ ใช้พลังที่มองไม่เห็นจากฝ่าเท้า แค่ใช้เท้าปัดไปปัดมา ชายหนุ่มพลิกตัวราวกับว่าทุกข์ทรมานแสนเข็ญกับพลังอันน่าทึ่งนี้ แม้มันจะดูเหมือนพลังที่มองไม่เห็น แต่ทางต้นคลิปได้แชร์วิดีโอพร้อมแคปชั่นที่ว่า เมื่อคู่ฝึกของคุณมีกลิ่นเท้าที่ไม่สดชื่นระรื่นจมูกราวกับกลิ่นแห่งความตาย นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ชายผู้นี้แต่ทรมานนอนเกลือกกลิ้งไปมาอยู่ก็เป็นได้ สิบสอง ปรมาจารย์แห่งเงื่อนพันธนาการ นี่คือปรมาจารย์ที่ใช้เชือกเพื่อป้องกันการจู่โจมเข้ามาแบบรวดเร็ว การใช้เชือกของเขานั้นต้องบอกเลยว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆ มันเป็นวิชาละเอียดอ่อนยากเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเข้าถึงได้ ผู้ที่โดนผูกจะตกอยู่ใต้อานัตภายในพริบตา นอกจากนั้นปรมาจารย์ยังใช้เชือกหวดเข้าไปโดยไม่ถามถึงสุขภาพผู้ทดสอบสักคำ ซึ่งผู้ทดสอบก็ออกหมัดแล้วค้างไว้ ทำให้ปรมาจารย์ใส่เทคนิคได้เต็มที่โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย วิชาพันธนาการแห่งความตายนี้ อาจจะทำให้ศัตรูหยุดหายใจได้ หากโดนพันแบบที่สาธิตเอาไว้ แต่จะใช้เวลานานแค่ไหนก็อยู่ที่ความเชี่ยวชาญ สิบสาม ปรมาจารย์ต่อกรในความมืดมิด ในกรณีที่ไม่สามารถมองเห็นได้ หรือตาของคุณบอดสนิท การฝึกแบบนี้อาจจะช่วยต่อกรกับศัตรูได้โดยตรง เขาใช้ประสาทสัมผัสของการได้ยิน ปัดป้องและโจมตีคู่ต่อสู้ โดยที่มีถุงดำคลุมอยู่ การโจมตีด้วยกระบวนท่าต่างๆ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ ทำให้ปรมาจารย์ท่านนี้ จะเป็นที่พึ่งพิงกำกับศัตรูได้ แม้ในยามที่โลกมืดมิดหรือไฟฟ้าดับ สิบสี่ ปรมาจารย์ผู้มองทุกอย่างเป็นภาพสโลว์ เรียกได้ว่าเหนือชั้นมากๆสำหรับปรมาจารย์ท่านนี้ เขาสาธิตวิธีการหลบคมดาบและปลดมันออก เพียงเสี้ยววินาที ปรมาจารย์ท่านนี้ก็เข้าถึงตัวศัตรูแบบไม่ทันตั้งตัว ทีเด็ดของปรมาจารย์ท่านนี้ก็คือ เมื่อรู้ว่าศัตรูจะฟันคอ เขาก็รีบยื่นคอเข้าไปก่อน ซึ่งคนที่ถือดาบนั้น เมื่อโจมตีเสร็จก็ค้างไว้แบบนั้น ราวกับว่าโดนมนต์สะกดกระตุกจิตกระชากใจ ซึ่งท่วงท่าแปลกๆนี้ก็มีทั้งเอาคอไปรับ มีทั้งท่าจ้าเอ๋ใต้วงแขน รวมถึงท่าระบำวกวนหลบคมดาบ นับว่าสายตาของท่านนั้นดีเยี่ยม ราวกับว่าสามารถมองทุกอย่างเห็นเป็นภาพช้า จึงทำให้ท่านเก่งถึงเพียงนี้ สิบห้า ปรมาจารย์วังวนแห่งชี ปรมาจารย์ชาญจากจีน ผู้มีพลังชี ทำให้ผู้คนตรงหน้า ตกอยู่ในภวังค์ล่องลอยและสติสัมปชัญญะ โซซัสโซเซ ฝันหวานอยู่ในจินตนาการของพวกเธอ คนชราที่ไร้ที่พึ่งทางใจ ต้องโดนพลังเหล่านี้ทำให้พวกเธอหลับไหลอยู่ในสวนสาธารณะ ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่นึกในใจว่ามันเป็นอีหยังของพวกมัน พวกเขาหลับตาเพื่อทำสมาธิและรับพลังเหล่านี้เอาไว้ บางคนก็ร่ำไห้ออกมา บางคนก็หัวเราะร่าเหมือนคนดูดกัญชาและอารมณ์ดี และสาเหตุที่พวกเขาเป็นอย่างนี้ ก็เพราะพวกเขาศรัทธาในปรมาจารย์ท่านนี้ จึงได้รับประสบการณ์แบบที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน และทั้งหมดนี้ก็คือเหล่าปรมาจารย์เหนือจินตนาการที่มีอยู่ทั่วโลก พวกเขาพยายามคิดค้นเทคนิคใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร ทำให้พวกเราได้รู้ว่า พวกเขาได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการศิลปะการต่อสู้ ในแบบที่ทุกคนเห็นเป็นต้องนึกถึง หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ